สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Majoygun นะครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ เจอโควิดและลอกนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรกันเลย ไม่ต้องไปยิง ไม่ต้องไปซื้ออะไรกันเลยนะครับ แล้วก็ ย่ำแย่กันทุกคนนะครับ ก็ให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ แต่วันเนี้ยพี่นูชักเบื่อแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็เลย จะพาเพื่อนๆเข้าวังกันหน่อย ไม่ได้เข้าวังไปไหนนะฮะ วังไชยานะครับ สถานที่ที่ขออนุญาต เรียนปหนึ่งถึงปสามแล้วก็มาปสี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูการขอระเบียบการการยื่นคำร้องขอมีอาวุธปืนถูกต้องตามกฎหมาย มันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่วังไชยาแก้เซ็งนะครับ ขอไว้อย่างนั้นแหละครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรเลย เพราะว่าตอนนี้ร้านปืนทั่วไปก็เซ็งเซ็งกิ้วกันหมด เพราะว่าโควิดนะครับ แล้วก็อะไรรู้ไหมปืนก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาใหม่ก็เลย กลัวเพื่อนๆจะลืมพี่นูนะครับ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันนะครับบาย ช่วงนี้ก็ถนนโล่งดีนะครับ ตอนนี้ไปไหนมาไหนสบายหน่อย มีเรื่องเดียวที่ดีจากไอ้โควิดบ้านี่นะครับ คือรถโล่ง คนน้อย ไปมาทำธุระอะไรสะดวกนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้นะ กรมการปกครองนะครับ วังไชยา เลี้ยวเข้าไปเลย แต่ถ้ามาช่วงที่สายๆอย่างเงี้ยนะครับ ใกล้ปิดแล้วรถจะน้อยนะครับ ตอนนี้ก็สามโมงกว่าเขาปิดสี่โมงครึ่ง ถ้ามาช่วง สายๆนี่รถเยอะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะ มาถึงแล้วนะครับ พร้อมเอกสารนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเขียนด้านใน วันนี้คนก็ ไม่ค่อยเยอะ โอเค ครับเข้ามาก็ ด่านหน้าก็จะขอใบปหนึ่งก่อน ยื่นคำร้อง แล้วก็นั่งเขียนไปช่องที่ พิมพ์ลายนิ้วมือก่อน ช่องนี้นะครับ มันก็เป็นแบบปหนึ่งนี่นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็ไปขอเจ้าหน้าที่ แต่ของพี่นัวเก็บไว้หลายชุด ก็เลยไม่ต้องเดินไปขอ นี่ครับ แล้วพวก พิมพ์นิ้วพวกนี้ฮะ ไอตัวเนี้ยตัวสำคัญครับ เพราะว่าถ้ามัน ตรวจสอบจากกองประวัติอาชญากรแล้วเนี่ย มันก็จะอนุมัติง่ายขึ้นเร็วขึ้น เอกสารก็ประมาณนี้ ในเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมเอกสารเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ไอเนี่ยเป็นใบ เอ่อร้องขอคือใบปหนึ่งนะครับ เพื่อไปขอปสาม แล้วก็ไปซื้อปืนแล้วก็ได้ปสี่ตอนนี้เราก็ต้องกรอกเอกสารให้ครบ เอกสารที่มีก็คือก็ต้องมีทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็บัตรประชาชน แล้วก็บุ๊กแบงก์บัญชีหนึ่งแสนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ใบ พิมพ์นิ้วอย่างนี้นะฮะเนี่ยฮะ หรือ เรียกง่ายว่าพอไอ้พิมพ์นิ้วเนี่ยมันไม่นานหรอกครับ มันไปนานตรงที่ไปตรวจอาชญากรรมอะไรเอ้ยไม่ใช่อาชญากรอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เขาจะส่งกลับมาอันเนี้ยนานหน่อย แต่ถ้าได้แล้วมันก็จะเร็วนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไร ก็ใบหรือใครที่เป็นบริษัทก็เป็นใบรับรองเงินเดือนบัตรประชาชนอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็กรอกกรอกกรอกไปว่าเราจะเอาขนาดไหนตามไหนตามที่อยู่นู่นนี่นั่น แต่เมื่อกี้พี่นูไปขอเขาคัดอาวุธปืนที่เราตัดโอนไปแล้วนะครับ ว่าเหลืออีกกี่กระบอกที่เราขายไปบางที เพื่อนๆสมาชิกก็ยังขอปสามไม่ทันก็เลย มันก็เลยกลายเป็นพี่นูมีปืนเยอะแยะไปหมดเลย มันก็เลยตัดโอน แต่ว่ามันก็ สุดท้ายแล้วมันก็ปริ้นออกมาได้นะครับ ว่ากระบอกไหนยังอยู่หรือตัดโอนไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวเรามากรอกเอกสารกันแล้วก็ยื่นก็จบแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะเซ็นเซ็นเซ็นให้เราเซ็นเซ็นอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วก็ยื่นไป นี่คือกระบวนการขั้นตอนเริ่มต้นเลยนะครับ ที่เราจะ ยื่นคำร้องขอ การมีอาวุธปืนไว้ใช้นะครับ ก็คือปหนึ่งปสามแล้วก็จบที่ปสี่คือร้านค้าต้องขายเสร็จเรียบร้อยมีใบปสี่ออกมา นั่นก็คือเหมือนทะเบียนรถนะครับ คือปสี่ก็จบไป แต่ตอนเนี้ยยากหน่อยนะครับ ตอนเมื่อก่อนเนี่ยที่วังไชยาเนี่ยเขาจะมีพวกที่เขามีพวกการันตีใบพวก ซี เจ็ด ซี เก้า คอย เขาเรียกว่า เอ่อใบ ใบรับรองความประพฤตินะครับ เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีแล้วนะ บอกให้ก็ต้อง ไปหาเอาเองนะครับ ให้ใครรับรองความประพฤติ แต่เมื่อก่อนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยมีนะครับ เขาก็ยังช่วยๆกันหน่อย แต่กรุงเทพก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด ลองดูนะครับ ฝากเพื่อนๆ ให้หายคิดถึงนะครับ วันนี้พี่หนูมาขอขนาดจุดสองสองปืนยาวลูกกรดเดี๋ยวลูกกรดนะครับ ไม่รู้ขอทำไมยังไม่รู้เลยเพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไรละ แล้วเดี๋ยวอาจจะขอเบอร์สิบสองไว้อีกหนึ่งใบนะครับไหนๆก็มาแล้วขึ้นดีขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้เร็ว
เมื่อก่อนโอ้โหช้าอย่างกับเต่าเลยนะฮะโอเคครับพูดมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กระทืบอยู่ข้างหลังบ๊ายบายครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Majoygun พี่นูด้วยนะครับบาย เดี๋ยวหมดโควิดเมื่อไหร่เจอกัน